แบบนี้วันที่12เดือนธันวาคมพุทธศักราช2567เป็นวันที่22ที่ข้าพเจ้าในอภิชาติวายโยขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตและมวลต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยาบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อใน อัคคีลพย,ยัญชนะในบทสวดอย่างตัวนั่นงด้วยเทิน <c oughs> <c oughs> สมันตาจักตาวาเทสูงอัตคันจันตุเทวตาสัทธรรมมุติราชันสสุนันตุสะะักขโมขทังสักเคกาเมจะรุเปคิริสิขะละตาเพจันตะวิเควิมาเนที่เปละเคจากาเมตะรุวะนะหะ ขะห์เีเคหะวัตถุมหิเขเตปุมมาจยันตุเทวาชะละสะละวิศมียักขะทันพัพพระนาคาติทาตาชันติกียังโมรีวัลเจนังสาทัวโอเมสุนันตุธรรมะสาวนักาลุอายัมพัทันตาธรรมะสาวนักาลุอายัมพัทันตาธรรมะสาวนักาลุอายัมพัทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสระนังคัจฉามิธรรมังสระนังขจามิธรรมังสระนังขจามิสังฆังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสระนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสระนังคัจฉามิ ตติยมปีสังฆังสารนังคจฉามิตติยมปีพุทธังสารนังคาฉามิตติยมปีธรรมังสารนังคจฉามิตติยมปีสังฆังสารนังคาฉามินัตถิมีสารนังอัญังพุทโธมีสารนังวังเอเตนะสะจวัเชนะสุธิมีหูตุสาพะทานัตถิมีสารนังอัญังธรรมโมมีสารนังวังเอเตนะสะจวัเชนะสุธิมีหูตุสาพะทา นัติมีสรารนังอันยังสังโฆมีสรารนังวัลังเอเตินัสสะจวะเชนะสุธิมีหุนตุสาพทา